เวรเทศบาลตำบลป่าแดดนะครับ เป็นจุดที่เชื่อมต่อกับเทศบาลนครเชียงใหม่ ตั้งเป็นจุดเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งนะครับ ใต้สะพานป่าแดด หลวง เนี่ยครับน้ำเริ่ม ไหลเข้าท่วม ในเขตเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้ไฟไหม้กาดหลวง หนักเลยนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังคุมเพลิงครับ น้ำบริเวณ สะพานแขกนะครับ กำลังเข้าตรงนี้ไหลแรงมาก ในเชียงใหม่ค่ำคืนนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ 2:00 นน้ำจากแม่น้ำปิงนะครับไหลเข้าท่วมพื้นที่ ใจกลางของเมืองเชียงใหม่เป็นแยกบัวระวงเนี่ยนะน้ำถนนช้างคลานนี่น้ำ เข้าจะเต็มแล้วนะครับ เสียพอดีแหละครับ อ๋อ ครับ ตอนนี้ ต้องลึกครับ Amazing เชียงใหม่ ด้านหน้ากาดหลวง นี่บริเวณสะพานจันสมครับ ไนท์บาซ่าคืนนี้ มีน้ำท่วมในขณะนี้ครับ
ตรงนั้นมันตรงนี้แล้วฮะก็เลย
ตรงท่วมเยอะเหรอครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่นะครับที่น้ำท่วมย่านไนท์บาซ่า ในรอบหลายปีนะขนของขน สินค้าออกมีรถของการไฟฟ้าครับที่เข้าพื้นที่น้ำขึ้นเร็วไหมพี่
เร็วเร็วมาก
ต้องเร่งสูบน้ำโอ้น้ำเยอะเลยครับไนท์บาซ่า ครับนี่ย่านชุมชนวัดเกต เทศบาลนครเชียงใหม่ริมน้ำปิง เริ่มมีน้ำไหลซึมเข้ามาแล้ว บริเวณขัวเหล็กนะครับระดับน้ำ ลดลงบ้างนะ ที่เชียงใหม่ลดลงแล้วนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่คุณผู้ชมก็ยังมีน้ำท่วมสูงอย่างเช่นถนนเชียงใหม่ลำพูน บริเวณสุสานบ้านเด่นนะครับ หน้ากฟผ.อ๋ออันนี้ ทันไหม
ก็ไม่ทันครับบางอย่างก็ทันแต่บางอย่างก็ไม่ทัน
เตรียมเก็บของเก็บอะไรไว้เหรอนี่ไม่อยู่อยู่ไม่ได้หลายหลังเลยเนาะ เนี่ยมาถ่ายภาพ
ในอ่ะคือเสกหน้าที่บ้านเป็นหลังเลย
ชาวบ้านต้องนั่งเรือออกมา โรงแรมใหญ่ๆนี่ที่พักยังเต็มอยู่นะครับ ดัง ถนนแก้วนวรัตน์นะครับที่บริเวณหน้าโรงเรียนปรินซ์รอยัลนะครับตรงจุดนี้น้ำท่วมสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะไหลแรงและก็ท่วมพื้นที่ด้านในของชุมชนฝั่งด้านนี้ฝั่งตะวันออกของเมืองเชียงใหม่นะครับ เลยนะครับระดับน้ำค่อนข้างจะ ไหลเชี่ยวมากเลยนะครับ ผ่านนครพิงค์ วัดเกตนะครับด้านหน้านะครับ ตอนนี้ครับต้องปิดถนนห้ามเข้านะครับนี่เป็น กาดหลวงนะครับตอนนี้กาดหลวงระดับน้ำเริ่มเข้าท่วมนะครับจันสมนะครับหรือว่าขัวแขกครับตอนนี้ระดับน้ำปิงสูงมากที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ 4 ทุ่มนะครับบริเวณ กาดหลวงวินาทีที่ ผนังบริเวณเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เนี่ยครับ แตกเลยครับบริเวณกาดหลวงเทศบาลนครเชียงใหม่แตกนะครับนี่ต้อง ชาวบ้านแล้วก็อาสาครับ แตกเพิ่มอีกรอบแล้วนะครับบริเวณกาดหลวง เวลานี้นะครับ 5 ทุ่มผนังแตกเพิ่มตอนนี้น่าจะเอาไม่อยู่แล้วครับแตกกว้างมากแล้วก็ น้ำไหลเข้าไปในพื้นที่โซนด้านในกาดหลวงครับ 23:25 น.ท่าแพตอนนี้ มหิดล แถวแถวโรงเรียน กาวิระวิทยาลัยทหารเข้าไปพื้นที่นะครับกู้ภัย เรือ เข้าไปเยอะมากเลยนะครับมหิดลเชียงใหม่ครับ รถ เสียหลายคันเลยนะครับหนองหอยนะครับ เนี่ย น้ำหลากน่ากลัวมาก เป็นเส้นทางรถไฟครับ มากเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับดูระดับน้ำเทศบาลนครเชียงใหม่ อยู่ในความมืดเลยนะครับ โรงแรม ดังแล้วก็กลางเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้ระดับน้ำน่าจะ ใกล้กับเมตรแล้วนะครับย่านไนท์บาซ่าครับ ย่านใจกลาง ธุรกิจของเชียงใหม่ ตอน น้ำที่ท่วม สูงมากเลยนะครับผมอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ ร้านอาหารร้านค้า นี่เป็นถนนท่าแพนะครับ เป็นสะพานนวรัตน์นะครับ จุดวัด P1 ครับระดับน้ำสูงมาก แล้วก็ เนี่ยครับจุดวัดนี่น้ำไหลมาแรงเรื่อยๆมาปะทะกับตรงนี้ตัวนี้ประมาณ5 เมตร 28 เซนติเมตรวัดอุปคุตนะครับ บริเวณแยกหนองประทีปมานะครับ นี่ครับถนนผาเกียรตินะครับ แล้วก็ ย้ายไปให้เกิดมา บ้าน ส่งอาเขต ตอนนี้คุณผู้ชม รถ จักรยานยนต์ที่จอดไว้ตรงนี้ถูกน้ำท่วมหมดเลยนะครับถนนแก้วนวรัตน์ครับเป็นถนนเส้นหลัก อยู่ที่บริเวณนี่เป็นแยกโรงเรียนปริ้นนะครับถนนแก้วนวรัตน์ถือว่าเป็นจุดที่น้ำท่วมสูงทีเดียวรถเนี่ยครับ มีรถจอดเสีย เยอะเลยครับ สำนักชลประทานที่1ถนนทุ่งโฮเทลนะครับน้ำเชี่ยวเยอะเลยครับเนี่ยระดับน้ำที่ถนนทุ่งโฮเทลนะครับ ผมต้องบอกว่าออกไม่ได้รถหลายคันนะครับน้ำท่วมสูงถนนเจริญเมืองตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่เป็นสวนรถไฟครับ ตอนนี้กลายเป็นทุ่งน้ำกว้างมากคนขับรถบัสไม่ได้ไปทำงานเลยครับเนี่ย เจริญเมืองนี้ต้องเอาเรือนำเข้าออกอันนี้เป็นรถทหาร พาชาวบ้านออกจากพื้นที่ครับเป็นหน้าสถานี รถไฟเชียงใหม่
ที่ออฟฟิศครับผม เป็นบริษัทครับผมพอดีน้ำท่วมเอาไดโว่กับเสบียงไปนอนรอที่ออฟฟิศ
อ๋อ มาดูข้าวของแล้วครับ อ๋อ สูงมาก นี่ต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นถนนเจริญเมือง มาขนของ นั่นแหละ บริเวณแยกหนองประทีปตอนนี้เชื่อเลยนะครับว่าถนนท่าแพเป็นถนนสายเศรษฐกิจที่สำคัญของเชียงใหม่ตอนนี้ค่ำคืนนี้ ไม่มีแสงไฟเลยนะครับถนน ท่าแพครับ คุณผู้ชมครับเลยแยกข่วงสิงห์มานิดหน่อยครับจอด บน นี่ครับต่างระดับเยอะเลยครับ ผมอยู่ที่บริเวณถนนมหิดลนะครับเลยแยกดอนจันทร์มานิดหน่อยครับตรงนี้ครับ น้ำท่วมสูงทีเดียว น่าจะเมตรกว่าๆเลยแล้วก็ มี barrier มีเนี่ยครับกั้นอยู่ ซุปเปอร์ไฮเวย์ครับ ขาเข้านะครับ ตัวเมืองเชียงใหม่ที่แยกดอนจันทร์นะครับตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยครับเป็นถนน มหิดลครับจะไปสนามบินน้ำท่วมสูงมากไปไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกับถนนตรงนี้ครับ ถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง